เอาตาจะไปไหนอ่ะ
ก็ถ่ายรูปเองอยู่นี่ไง เองทำอะไรเนี่ย
กินกล้วย
ก็เหรอ
เออตามมาพอดีเลย
ทำอะไรอ่ะ
ติดเครื่องให้หนูดูหน่อย
เครื่องเนี่ยนะ
เออ
โอ้มานานแล้วนะ
เอาสองเครื่องเลย
เฮ้ยทีละเครื่องนี่วะ เอาทีละเครื่องกันแล้วกัน
เอาเครื่องไหนก่อนเครื่องใหญ่เครื่องเล็ก
อืม อ่ะ เครื่องเนี่ยนะ
เออ
ได้ เอาเคลียร์เครื่องเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน
เครื่องนี้เหรอ
เออเครื่องไหน
โอเค เอาเครื่องนี้ก่อน
เครื่องนี้อ่ะได้ อ่ะมิกกี้เดี๋ยวถือกล้องไว้เดี๋ยวตาถ่ายให้
มา
อืม
อยากดูมานานแล้ว
อืม เอา เครื่องนี้นะ
อืม
อืม
อ่ะ
อืม
เครื่องนี้มาจากที่ไหนอ่ะ
นี่นะ
อืม
มันมาจากนู่นสิ ประเทศอังกฤษไง
เหรอ
ประเทศอังกฤษเนี่ยอยู่ที่เนี่ยก็ถ่ายเห็นมันเนี่ย เนี่ยเขาเป็นประเทศอังกฤษเลย เออเขาผลิตมาจากประเทศอังกฤษ
โอ้
เออ มันชื่อมันชื่อลิสเตอร์ ลิสเตอร์หกแรง ซี เอส หก เออเขาเรียกกัน กลุ่มอนุรักษ์เครื่องยนต์ ตาก็อยู่ในกลุ่มเขาอะนะอนุรักษ์เครื่องยนต์
อืม
อืม ติดเครื่องอย่างไร
ใช่
อืม
แล้วเขาเรียกเครื่องโบราณกี่ปีแล้วเหรอ
โบราณนี่เลย
อืม
อุ้ยมันต้อง แปดสิบกว่าปีแล้ว จะร้อยปีแล้ว
เหรอ
เออเรายังไม่เกิดกันเลย
อืม
อืม
ตาเอามาจากที่ไหนเหรอ
ตา เขาให้ตามาเขาชื่อคุณพิสิทธิ์
เหรอ
อยู่กลุ่มอนุรักษ์เครื่องยนต์โบราณเขาอยู่มานานแล้ว ให้ตามาดูเล่นมาทำเล่นสวยๆพิสิทธิ์อยู่ที่ อ่าสามสามสามชุกสุพรรณบุรีนู่นเนี่ย
อ
ให้ตามา
ืม
ตาก็มาลองหมุนดูเล่นกันนั่นเองซ่อมซ่อมดู อืม
ว่าแต่
ซ่อมเสร็จแล้ว
ตาเอามาหลายเครื่องแล้วยายไม่บ่นเหรอ
โอ้ยยายเลย
อืม
ไม่มีเลยที่จะไม่บ่นบ่นแต่ตั้งแต่เครื่องแรกแล้ว
<laughs>
เออบ่นไปเต็มที่วันต้องว่าแกก็เลิกไป เออ
ถ้าหนูเป็นยายนะหนูจะบ่นตาทุกวันเลย
อ่ะ อ้าว
ล้อเล่น
อ่าเพื่อนเพื่อนกันซะอีก
ล้อเล่น
เออ
แต่หนูว่ามันสวยนี่นะ
สวยนี่
แต่หนูสวยกว่าอีก
โบราณ อ่า เองมันสวยอยู่แล้วล่ะใครเทียบได้
อืม มาติดเครื่องกันดีกว่า
อืม
ตาซ่อมเสร็จยัง
ก็เสร็จแล้วกำลังหยอดน้ำมันอยู่
โอเค
อืม เดี๋ยวนะ
อืมเริ่มเลย
อืม จะติดไหมเนี่ยนานแล้วเนี่ย เอายัง
เอาเลย
เอานะ
เอาเลย
เอาเร็ว น่าติดแล้ว
อืม
เป็นไง อ่า
ต้องใส่อะไรเข้าไปบ้างเหรอ
ใส่น้ำมันนะเกียร์หยดน้ำมันเข้าไป จะได้หล่อลื่นมันไง
อ๋อ
เออ หล่อลื่นมันจะได้วิ่งวิ่งนิ่มๆไง
นึกว่าใส่เบียร์แทนวิ่งนิ่ม
เฮ้ย ใส่ได้ไงเบียร์เบียร์ตาใส่ตาเนี่ย เออ
ๆแล้วขวดน้ำของหนูมันกินน้ำได้ด้วยเหรอ
อันนี้เหรอ
เออ
มันใส่น้ำไว้เนี่ยรอมันไง ระดับน้ำเห็นไหมเนี่ยสีนี้ นี่ระดับน้ำ เจาะรูไว้หน่อยนึง เวลาเครื่องมันกินน้ำมันก็จะพองไปเรื่อยๆมันจะได้เต็มนี่ น้ำมันไหลไปเต็มนี่เลยเต็มเครื่องเลย มันจะได้ระบายความร้อนได้ เออ
อ๋อ คนมาขอซื้อตาจะขายไหมเนี่ย
ขายเสื้อ
เออ
ตาซื้อมาตาคงไม่เขาให้ตามานี่เอาไปขายได้ไงอ่ะ เออเขาให้ตามาตาจะเอาเขาไปขายได้ไงเก็บไว้ดูตากระชอบว่า ชอบเหมือนกันนี่
อืม
อืม
ตานี่ก็เก่งเราทำได้ทุกอย่างเลย
เออทำไมยังไม่เก่ง
ทำให้หนูเกิดมาได้ด้วยโอ้
อ้าวได้ที่ทำเองเกิดมายังได้เลยแค่เครื่องทำไม่ได้ได้ไง เออ เป้งเลย
ใจหนูหนูก็ไม่อยากให้ยายไม่อยากขายหรอกมันสวยดี
ทำไมอ่ะ ไม่อยากขายเหรอ
ใช่มันสวยดี
สวยเนี่ยสวยเนี่ยมันโบราณคลาสสิกใช่ไหม
สวยมาก
เออเป็นเป็นประติมากรรมที่สวยมากๆเลย สวยมาก
มันวิ่งนิ่มดีเนาะเสียงไม่ดัง
ๆวิ่งนิ่มเนี่ย เนี่ยนะนิ่มเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
เสียงก็ไม่ดังด้วย
ใช่ ของโบราณไง
ตาหนูมีอะไรจะบอก
อืม อืม
ห้ามขายเด็ดขาดนะ
อ่า
ของหนูหนูจอง
จองเลยเหรอ
จอง
เออ นี่ วิ่งเลย วิ่งเป็นนิ่มเลย อืม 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 เออ เอ็งชอบเหรอ เลย
สุดยอด
สุดยอดนะ อืมนี่แหละวิ่ง เขาก็ไปใช้ปั่นไฟฟ้าปั่นอะไรวิทน้ำเข้านูเข้านากัน มาจากประเทศอังกฤษไง อืม
ตา
อืม
เดี๋ยวไว้คราวหน้าตาติดเครื่องนู้นให้หนูดูด้วยนะ
ติดได้ดิ มันนานแล้วต้องติดทีละเครื่อง อ๋อ ตาชอบมันนี่ อ่า อ่ามิกกี้ถือที ถือส่งให้ตาดีมองไว้ เออตาจะทำเครื่องให้หน่อย นะ จะถ่ายมิ้งไปถ่ายดูดิดิ นี่ข้างในวิ่งไปดูดิเป็นไง นี่ วิ่งดึงดึงดึงเห็นป่ะ นี่เราต้องหยอดน้ำมันมาข้างใน เห็นหรออ่ะ เออเอาละ หยอดน้ำมันมัน อืม นี่เปิดวาล์ว
นี่
เปิดวาล์วนะ อืม เออเปิดวาล์ว ให้ลดแรงดันนะ ลดแรงดันเข้าหน่อย เออ
นี่
อืม
โฉมหน้าคนทำนี่โฉมหน้าคนทำ
อืม <laughs> เออ ตาชอบมันไง ตาชอบมัน อืม อืมเร่งเครื่องหน่อยไหม
อ่ะเร่งเลย
อืมเอานะ อืม อ่ามาวิ่งตั้งปังปังปังเลยนะ เออวิ่งปังปังเลย อืม อืม อ่ามีที่มาถ่าย วิ่ง ดูนี่ค่อยๆหมุนค่อยดูกล้องค่อยๆแพนกล้อง แพนกล้องดูควันมีไหมควัน เออควันไม่มี อ่า อืม ชอบไหมเนี่ยเนี่ย
ชอบมาก
เออ มาถ่ายบ้างเอาตาถ่ายดูบ้าง อึ๊บนี่ เครื่องโบราณ วิ่งมันเนี่ยปังปังปังใช่ไหม อืม อืม อืม
มันดูเพลินดีเนาะ
มันก็วิ่งไปเรื่อยๆ
แล้วมันไม่เหนื่อยบ้างเหรอตา
เพลินดิ ฮะ
มันไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
มันก็มันคงจะเหนื่อยแต่มันพูดไม่ได้เนี่ย มันพูดไม่ได้มันคงจะเหนื่อยแหละ วิ่งปังปังปังไปเรื่อยๆเห็นไหมล่ะ ปังปังปังไปวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ อืม อืม เอานะ เอามิกกี้ปิดเครื่องนะยกเครื่องดับ นั่น ยกเลย
ตรงไหน
นี่ไงยกขึ้นมาแล้วมันจะดับแล้ว
ตรงไหน
เออ เออยกขึ้นมา น่าล่ะดับแล้วปล่อยมือ เห็นไหมล่ะ นี่
แล้ว
นี่มันยังวิ่งได้เลย
มาก
เออ เอาละแค่นี้นะ เป็นไงชอบไหมล่ะ
ชอบมาก
อืมบ๊ายบาย อืม